โคมสนามโซลาร์เซลล์ SGSL-02 มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์และใน 1 ชุดมี 4 โคมครับ ทุกโคมจะมาพร้อมกับขาปักดินนะครับ และวิธีการประกอบก็ง่ายนิดเดียวครับ ก่อนเริ่มใช้งานนะครับ ก็นำโคมแต่ละตัวเสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ เมื่อทำการต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูโหมดการทำงานกันบ้างดีกว่า ไปที่ปุ่ม on off นะครับ ที่หลังแผงโซลาร์เซลล์ กดปุ่มนี้ค้างไว้ครับ เพื่อเปิดการทำงานของโคมไฟ เมื่อกดครั้งที่2ครับ จะเป็นการลดความสว่างของตัวโคม และเมื่อกดครั้งที่3ครับ จะเป็นการปิดการทำงานของโคมไฟครับ สำหรับโคมโซลาร์เซลล์ LED SGSL-02 นี้นะครับ ให้ค่าความสว่างด้วยแสง warm white ครับ ใช้งานง่ายได้มาตรฐาน IP65 กันน้ำกันฝุ่นครับ โคมสนามโซลาร์เซลล์ SGSL-02 หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ